แล้วก็ล่ำนิดนึง คือมันบ่ต้อง perfect 100%
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องมื้อนี้บ่าวถนอมครับ มีโอกาสได้มาเที่ยวงานแห่เทียน เข้าพรรษา จังหวัดอุบลราชธานีครับ ซึ่งเป็นงานประจำปี ของจังหวัดอุบลพี่น้องไปเที่ยวไปชมนำกันครับผม บนทางบนครับ หน้าธงสีเมืองอุบลครับ เสียดายครับยายหนอมเขามาฮอดงานซาเนตหนึ่งครับพี่น้องเพิ่นขบวนฟ้อนรำขบวนแห่เพิ่นแล้วหนีจากไปเดียวเดียวเดียวครับตอนนี้เพิ่นเริ่มจอด โชว์นะครับให้พี่น้องมาเที่ยวมาชมถ่ายรูปกันล่ะครับหรือว่าสิมาถ่ายวิดีโอพวกยูทูบเบอร์พวกแต่ละช่องนี่ก็ว่ากันไปละครับผม ขบวนต้นเทียนก็มีหลายอำเภอนะครับหลายวัดนะฮะ บ่ว่าสิเป็นอำเภอของจังหวัดอุบลราชธานีหรือสิเป็นต่างอำเภอต่างจังหวัดก็มาประกวดกัน หลายจังหวัดหลายอำเภอครับพี่น้องนะครับ เครื่องดื่มอาหารการกินน้ำดื่มครับผมก็มาบริการกันหลายเจ้าหลายบูธนำกันนะครับผมนะฮะคอยบริการพี่น้องอยากหยังก็ซื้อกินนะครับผมนะฮะราคาก็สิบ่แพงเกินประมาณดอกนะครับผมแต่เมื่อยล้าก็ได้แก้ก็หายเนาะ ต้นเทียนแต่ละต้นแต่ละขบวนนี่ก็ สร้างด้วยผึ้งปั้นด้วยผึ้งด้วยเพิงเขานี่แหละครับผมนะฝีมือล้วนๆอีหลีนะครับผมนี่ก็ เฮ็ดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นละวันทอครับมีครูบาอาจารย์มันก็คล้ายบั้งไฟนั่นล่ะนะครับแต่ว่างานอุบลนี่งานศีลธรรมนะครับอาจสิบ่ฉูดฉาดบ่ตลกโปกฮาคืองานบุญบั้งไฟปานใดนะครับเกี่ยวกับพุทธศาสนา
ที่พระพุทธองค์ได้อธิษฐานว่า
นะครับ เรื่องเล่าที่บรรยายบ่งบอกก็เกี่ยวกับ พุทธศาสนาพระมหากษัตริย์จังซี่ล่ะครับผมยุคโบราณนะครับมีรถม้ารถเกวียนหยังก็เบิ่งกันไป แล้วก็มีผู้บรรยายนะครับต้นเทียนแต่ละต้นนะครับแต่ละ วัดนี่ก็ มีผู้บรรยายมีผู้ อธิบายรายละเอียด นะครับประจำต้นให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมท่านผู้ชมมากันหลายจังหวัดหลายอำเภอนะครับหลากหลายได้เข้าใจกันสงสัยก็สอบถามเจ้าหน้าที่มีเจ้าหน้าที่ประจำต้นเทียนทุกต้นนะครับผม ครับพี่น้องท่านผู้ชมก็มากันหลายบ้านหลายเมืองนะครับ มาถ่ายรูปมาเซลฟี่กันนะครับผมนะฮะ บ่เคยเห็นครับ ปีหนึ่งมีหนึ่งหนครับ คืองานประจำปีของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นงานแห่เทียน วันเข้าพรรษานะครับ
เริ่มเปิดทำการนะคะในวันที่ 1 สิงหาคมนี้นะคะ
หรือว่า นักท่องเที่ยวท่านไหนอยากชมก่อน ทางบูธเราก็ หรือว่าอยากร่วมกิจกรรมก็เดินเข้ามาได้เลย สแกน หนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งท่านล้วงรางวัล รางวัลของเรายังเหลืออีกเยอะมากครับผม
หรือถ้าใครสนใจ
ต้นเทียนพรรษาวัดแจ้ง ประจำปี
เขามาฮอดงานซานิดนึงพี่น้องรถติดนะครับผมเลยบ่ทันขบวนฟ้อนสำนาเสียดายก็เลยได้เก็บแต่ภาพต้นเทียนงามๆมาฝากพี่น้องกันครับผม
ลายกาบบัวน้อย ลายกาบบัวคอเสา ลายพุ่มข้าวบิด ลายเครือก้านขบ ลายเครือใบเทศ ลายประจำยาม ลายประจำฟันปลา ลายประจำยามก้ามปู ลายกระหนกเปลว ลายเครือเถา ลายกาบบัว ต้นเทียนพรรษาวัดแจ้ง ประจำปี
ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุการณ์ไปหลายช่วยประสันยกก่อนจะเป็นจังค่อยมาพักกัน มา
บ่ธรรมดามาฮอดมนุษย์ต่างดาวพี่น้องบ่ฮู้ว่ามาจากดาวใดครับผมสัมผัสกับบ่ฮู้เรื่องเลยขอถ่ายรูปนำครับผม เอาผีตาโขนทั้งเมืองเลยกับมานะโมคือกันครับบ่ได้น้อยหน้าคือกันครับผม ย่างไปย่างมากับพ่อหมอลำคมสอนครับกำลังโชว์สองเสียงอยู่ครับ อยู่หอสภาวัฒนธรรมจังหวัดครับผมเอากำลังมวนกันครับ
โอ้ยเด่นนัวยางน้ำก้นต่อยต่อยยางน้ำก้นต่อยต่อยได้คนกล่าวนี่สองทาง ประเพณี ลงมาพี่น้องปืนร่างจากบอลบ้านอ่ะเอาซ้ำไม่หมอลำทั้งสารคามทั้งกาฬสินธุ์ หมอลำอุบลเอื้อนหาพอเอื้อนหาแม่ หมอลำสารคามกาฬสินธุ์ เอ้ยหมอลำอุบลเอื้อนหาฟ้า หมอลำสารคาม หมอลำมีหลายอย่างครับพี่น้องหมอลำมูลหมอลำกรหมอลำเตยหมอลำเพิ่นหมอลำแพน
นี่ได้เห็นของดีได้นี่
ครับสุดยอดอลังการอลังการ
นี่สุดยอดได้
อลังการงานสร้าง
เขามาเข้าที่ให้
เอา อ๋อบ่ได้พ้อกันน้องกระทั่งหมอลำหมอแคนครับผมครูบาอาจารย์ลูกพี่ลูกน้อง ถึงประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับขอเบอร์โทรแลกเปลี่ยนหม่องอยู่หม่องเซากันนะสนทนาพาที่กันอยู่ระยะหนึ่งคือกันครับผม เอาเบิ่งกันเอาครับไผเป็นไผก็ได้ พอได้พ้อก็ทักทายกันจักหน่อยครับผมพี่น้อง
โชคเวทีนี่เนาะโอ้ย เออ สอนเขาก็เล่นเป็นแบบคู่ก็จักสอนหยังแน่เนาะเออ แล้วก็ล่ำนิดนึง คือมันบ่ต้อง perfect 100% ว่าไอ้คนห้อง
ครับพี่น้องผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาพ่อหอมปากหอมคอเนาะเป็นงานแห่เทียนเข้าพรรษางานประจำปีจังหวัดอุบลราชธานี วัดไหนได้ต้นไหนชนะเลิศนะครับกับพี่น้องก็ติดตามทางเพจแห่เทียนวัดเข้าพรรษากันแล้วกันรายละเอียดผมก็แค่เอาภาพงามๆมาฝากพี่ฝากน้องเท่านั้นละรายละเอียดจะได้เขาเบิ่งข้างในข้างเว็บเพิ่นกันแล้วกันนะครับผมจากไปก่อนครับคลิปนี้ครับอยู่ดีมีแห้งทุกท่านเด้อเข้าพรรษางดเหล้าเข้าพรรษาจังน้อยรักษาสุขภาพพี่น้องนะครับจากกันไปก่อนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ Subscribe ให้นำคลิปนี้จากกันไปก่อนสวัสดีครับ
แบบคู่ก็จักสอนหยังแน่เนาะเออ แล้วก็ล่ำนิดนึง คือมันบ่ต้อง perfect 100% ว่าไอ้คนห้อง